พาคุณผู้ชมไปติดตามการลงทะเบียนร้านค้าโครงการคนละครึ่งพลัสทุกพื้นที่ยังคงคึกคัก ผู้ประกอบการจำนวนมากเข้ารับบริการจากธนาคารกรุงไทยค่ะ การเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ บรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้านะคะ บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทย สาขาหน้าสหกรณ์ร้านค้าจังหวัดตราด มีประชาชนมาต่อคิวรอแน่นตั้งแต่ก่อนธนาคารเปิด เจ้าหน้าที่ต้องจัดระเบียบแถวเพื่อความเรียบร้อย พร้อมกับตั้งโต๊ะให้คำแนะนำขั้นตอน การเข้าร่วมโครงการและตอบข้อสงสัยต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาลสำหรับร้านค้าเดิมที่เคยเข้าร่วมโครงการเพียงอัปเดตแอปถุงเงินเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดและกดยืนยันเข้าร่วม ส่วนร้านค้าใหม่เปิดลงทะเบียนถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้ ทราบผลภายใน 3 วัน โดยต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยและเอกสารประกอบครบถ้วน ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเปิดบูธให้บริการลงทะเบียนร้านค้าใหม่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสที่บริเวณศาลาไทยหน้าศาลากลางจังหวัดเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยหาบเร่แผงลอยและประชาชนทั่วไปให้เข้าถึงมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างทั่วถึงโดยมีนางสาวนภาวรรณสารสุทธิกุลคลังจังหวัดฉะเชิงเทรานำทีมให้บริการพร้อมกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐจากหลายหน่วยงานร่วมอำนวยความสะดวกแบบ One Stop Service ภายในบูธค่ะมีการให้คำปรึกษาและสาธิตขั้นตอนการลงทะเบียนผ่านแอปถุงเงินรวมถึงแนะนำสิทธิประโยชน์ของโครงการเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ผู้ประกอบการโดยกิจกรรมในครั้งนี้สอดคล้องกับช่วงงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีจังหวัด 31 ตุลาคมถึง 9 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งจะช่วยเพิ่มช่องทางสร้างรายได้ให้ร้านค้าในพื้นที่ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ มีผู้ประกอบการเข้ารับบริการจำนวนมาก ด้านว่าที่ร้อยตรีโชคใครรอดดีปลัดอำเภอศรีราชาเปิดเผยว่าอำเภอศรีราชาร่วมกับธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตชลบุรีเปิดให้บริการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับร้านค้าและผู้ประกอบการในพื้นที่ณห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอศรีราชาผู้สมัครต้องเตรียมบัตรประชาชนสำเนาหนังสือรับรองนิติบุคคลอายุไม่เกิน 6 เดือนและรูปถ่ายสถานประกอบการส่วนร้านโอท็อปและวิสาหกิจชุมชนจะต้องแนบเอกสารรับรองเพิ่มเติมตามประเภทกิจการทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์อำเภอศรีราชา ส่วนที่อำเภอบางละมุงร่วมกับธนาคารกรุงไทยตั้งโต๊ะบริการรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ที่ศาลาประชาคมชั้น 1 ที่ว่าการอำเภอบางละมุงระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาโดยร้านค้าเดิมเพียงอัปเดตแอปถุงเงินและกดยืนยันร่วมโครงการส่วนร้านค้าใหม่นะคะเตรียมบัตรประชาชนรูปถ่ายร้านและเอกสารประกอบยื่นสมัครได้ทันทีค่ะซึ่งบรรยากาศวันแรกก็ได้รับความสนใจจากผู้ค้าจำนวนมากเข้าร่วมลงทะเบียนกันอย่างคึกคักค่ะ